สวัสดีครับ Japan Auto Seat นะครับ วันนี้เราพามาชม Alphard สี่สิบ Series นะครับ แล้วก็พวก Alphard Vellfire ทั้งหลายนะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เบาะวีลแชร์นะครับ ทรงเราจะตัดเย็บเหมือนกับในรถนะครับ การใช้งานก็กดรีโมทปุ่มขึ้นค้างครับ นะฮะเบาะก็จะค่อยๆพาผู้ใช้งานนะฮะตัวเบาะ ไหลขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเขาจะสามารถพับได้ในลักษณะนี้ครับ จุดสำคัญนะครับ ศีรษะจะไม่ติดนะครับ จะไม่ติดขอบประตู แล้วก็เข้าไปนั่งในรถเนี่ยหัวเราจะไม่ชิดเพดานนะฮะ นั่งแล้วจะเท่าๆกับเบาะเดิม ส่วนสีหนังทรงเบาะเนี่ยเราตัดเย็บให้เหมือนตัวในรถเลยนะครับ ค่อยๆเข้าไปในลักษณะแบบนี้ครับ ช่วงนี้ สี่สิบ ซีรีส์จะออกมาค่อนข้างเยอะครับ สังเกตนะฮะ จังหวะหมุนเข้านะครับ ช่วงศีรษะอะไรเนี่ยจะไม่ติดเลยนะครับ นะ ระดับการนั่งจะเท่าๆกับเบาะเดิมเลยครับ นะฮะลองสังเกตดูนะฮะส่วนทรงเบาะเนี่ย เหมือนในรถเดิมเลยครับ นะครับ อ่ะเราไปดูคันอื่นบ้างครับ อันนี้ก็เป็น สี่สิบ ครับ Alphard สี่สิบ อันนี้เป็น Vellfire สองสิบ นะฮะ อันนี้เป็นทรง สามสิบ นะครับ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นทรง สองสิบ เดิมๆนะฮะ อันนี้ เป็น Vellfire ครับ นี่เป็น Alphard ตัวแรกเลยนะฮะ ก็ยังมีส่งกันเข้ามาติดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเบาะที่มีจอยสติ๊กไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ตรงรุ่นจาก Japan นะครับ นะฮะ ด้านหลังนะฮะ ครับ ก็ทางเราจะเน้นนะฮะ ความเรียบร้อย ความสวยงาม นะครับ ถ้าสนใจติดตั้งยังไงก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ